ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาที่นำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเอง โดยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับความผันแปรของธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงจากปัจจัยต่างๆ โดยอาศัยความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อให้สมาชิกและสหกรณ์เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง สหกรณ์การเกษตรไชยา จำกัด ได้ส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ระดับสมาชิกสหกรณ์ 3 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการประกวดบ้านเศรษฐกิจพอเพียงของสมาชิก สหกรณ์ตั้งเป้าหมายในปี 2565 จำนวน 100 ราย มีผู้เข้าร่วมโครงการ 90 ราย ผู้ชนะเลิศการประกวดเศรษฐกิจพอเพียง จะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการสามารถกู้เงินปลอดดอกเบี้ย ระยะเวลา 3 ปีจำนวน 100,000 บาท เพื่อนำไปปรับปรุงแปลงเกษตร ผลจากการจัดทำโครงการทำให้สมาชิกสามารถประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้ สหกรณ์มีต้นแบบบ้านเศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงของไอ้สหกรณ์ถึงกาเขามีสนับสนุน เงิน 50,000ไม่ต้องเสียดอก แต่ถึงกาเอาสนับสนุนถึงกาเอาไปประสานงานต่อไปนู่น ไปซื้อท่อน้ำลงทุนขอทำขอเฮ็ดเงินขอสหกรณ์แกสนับสนุนต้องถอไปนู่นแล้ว จ้ะ
พอเพียงเนี่ยก็ว่า พออยู่พอกิน ทำแบบ คือทุกอย่างไม่มี อะไรที่จะมีปัญหา เพราะว่า อะไรอะ สิ่งที่เรามีทั้งหมดอ่ะ คือทุกอย่างก็ เรา อะไรอะไรก็ มีกินมีใช้ มีแบบที่ว่า ไม่ต้องพึ่งพา ไม่ต้องพึ่งพาภายนอกอ่ะ
2. โครงการอบรมการใช้ปุ๋ยและวิเคราะห์ดินแก่สมาชิก สหกรณ์อบรมการตรวจวิเคราะห์ดินและความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ย สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 30 ราย เพื่อให้สมาชิกสามารถคำนวณปริมาณการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับดินในแปลงของตนเอง ซึ่งก่อนการอบรม สมาชิกมีต้นทุนค่าปุ๋ยอยู่ที่ 6,750 บาทต่อไร่ต่อปี ภายหลังจากการวิเคราะห์ดินเพื่อหาปริมาณใส่ปุ๋ยที่เหมาะสม ต้นทุนค่าปุ๋ย 5,400 บาทต่อไร่ต่อปี สามารถลดต้นทุนการผลิตจากค่าปุ๋ยได้ 1,350 บาทต่อไร่ต่อปี และโครงการที่ 3 โครงการส่งเสริมสมาชิกจัดทำบัญชีครัวเรือน มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการในปี 2565 จำนวน 60 ราย สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการสามารถจัดทำบัญชีครัวเรือนบันทึกรายรับ รายจ่ายหนี้สิน และเงินคงเหลือในแต่ละวันเป็นปัจจุบัน สามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินในครอบครัว และส่งเสริมให้เกิดการออม สมาชิกมีเหตุผลในการตัดสินใจใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และระมัดระวังมากขึ้น ในระดับองค์กร สหกรณ์การเกษตรไชยา จำกัด ได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟฟ้าในสำนักงาน และลดมลพิษในอากาศ ซึ่งปกติค่าไฟฟ้าในสำนักงานประมาณเดือนละ 25,000 บาท หลังจากติดโซลาร์เซลล์สามารถลดค่าไฟฟ้าได้เดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาท ทำให้ค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าสำนักงานของสหกรณ์ลดลง 60,000 ถึง 72,000 บาทต่อปี นอกจากนี้สหกรณ์ยังได้ทำแปลงสาธิตเศรษฐกิจพอเพียงหลังสำนักงาน โดยปลูกผักสวนครัว เมื่อผักโตสามารถรับประทานได้ จะแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่ ส่วนที่เหลือจะนำไปขายร้านข้าวแกงหน้าสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์จะได้มีต้นแบบของการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน มองเห็นคุณค่าและผลของการปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่ความกินดีอยู่ดี มั่นคง พอเพียง และยั่งยืน